สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมมาพบกับครูเที่ยงนะครับมื้อนี้ในวันอังคารที่ 20 นะครับเด้อ วันอังคารที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับผมมื้อนี้ สิมารีวิวนะครับเป็นคีย์บอร์ดราคาถูกครับผมบ่ถึง 3,000 ครับตัวนี้นะครับ ลงจังหวะไม่ได้นะครับ แต่ว่ามีจังหวะให้ฝึกเล่นโบเลโรเนี่ยที่ตัวนี้คือตั้ง เนี่ยตอนนี้ครูเที่ยงเปิดเป็นจังหวะโบเลโรนะครับเด้อเป็นตัวนี้เป็น Casio นะครับ Casio CTK 571 นะครับเป็น 571 รุ่นนะครับชื่อรุ่นว่า CTK 571 นะครับตัวนี้เป็น มีระบบ touching นะครับระบบ touching ก็คือเนี่ยครับ touch response ก็คือระบบกดแห้งดังแห้ง กดคอย ดังคอยนะครับเขาเรียกว่าระบบ touching เนาะ นะครับตัวนี้จะใช้ง่ายครับเป็นภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย นะครับเป็นระบบ สังเกตว่าตัวนี้ฝั่งนี้ใส่บ่ได้เพราะตัวนี้ มันจะเป็นระบบสูตรขึ้นนะครับโหมดนี่มันจะเป็นรุ่นเลื่อนนะครับ ถ้าเป็นเอาแบบถ้าเขาจะให้ดังทั้งเบิดนะครับเขาต้องเลื่อนลงมาไว้อันแรกนะครับ normal นะครับนี่ นะครับจะเป็นแบบเล่นได้ทั้งทุกริมนะครับนี่เดี๋ยวทดสอบริมนะครับ นะครับใช้ได้ทั้งหมดนะครับ61 คีย์61 ริมนะครับผมหน้าจอชัดเจนนะครับผมหน้าจอชัดเจนตัวนี้ เอาแบบง่ายๆนะครับเนาะถ้าจะเล่นทั้งเบิด ถ้าสิเอาแบบ นะครับเล่นได้ทั้งทุกริมเนี่ยให้เลื่อนตัวนี้ลงมาข้างล่างสุด normal เนี่ยครับ แต่ถ้าเขาสิเล่นเป็นลักษณะของอิเล็กโทนนะครับเขาต้องเลื่อนตัวนี้ขึ้นไปอันที่3นะครับ อันที่2อันที่3 finger นะครับให้ตรงกับว่า finger ก็คือใส่นิ้วนะครับในการ จับคอร์ดนะครับ ที่นี่มาเบิ่งปุ่มข้างล่างนะครับ อันนี้จะเป็นควบคุมเรื่องของจังหวะทั้งหมดนะครับนี่ อันนี้ start stop นะครับ intro อันนี้ intro นะครับ อันนี้ solo นะครับ solo ที่1นะครับ solo โซโล่ที่2ครับ ตัวนี้โซโล่ไม่สิมี2สิมีโซโล่สิมีโซโล่อยู่2ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็น scene chord หรือว่า ending นะครับมีจบนะครับ intro มี ending นะครับจบโซนี่โซโล่ อันนี้ accom volume นะครับ ปรับเสียงกลองนะครับ เนี่ยเขากด accom ตรงนี้ accom volume ตรงนี้เขาก็บวกลบได้ อยากให้เสียงกลองดังแห้งก็เร่งขึ้นได้นะครับ หรือว่ามันดังแห้งเกินไปก็ผ่อนลงนะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ70กว่าๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นความช้าเร็วนะครับของจังหวะนะครับเนี่ย ความช้าเร็วอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้ประมาณ65นะครับ อันนี้โดยประมาณนะครับ ควบคุมฟังนี่นะครับ อันนี้ touch response สิไป สิตั้งค่านะครับ ตรงนี้ ได้นะครับผม นี่นะครับ touch ตัวนี้หรือว่า one touch preset ตัวนี้คือ ตัวนี้เป็น transpose นะครับ คือปรับคีย์ได้นะครับ อันนี้เป็น ปุ่ม touch แต่กดปุ๊บ สามารถปิดเปิดได้นะครับ ระบบ touching นะครับผม แล้วก็ metronome นะครับมี metronome ด้วยนะครับผมนับปิ้งปิ้งสามารถ ฝึกนับจังหวะเจ้าของได้พร้อมนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีพอร์ต MIDI นะครับเด้อเป็นพอร์ต MIDI นะครับGeneral MIDI นะครับเป็นพอร์ตรุ่นกลมๆนะครับรุ่นเก่านะครับ สามารถเอาไปเฮ็ดเพลงเฮ็ดหยังได้นะครับผมเอาไปต่อ MIDI ได้ ครับปุ่มนี้จะเป็น song นะครับเป็นเสียงในเพลงทั้งหมดนะครับเสียงในเพลงจะมีเยอะมากๆนะครับผม เนี่ย song bank นะครับจะมีเยอะมากๆเลยในนี้นะครับ เปิดฟังได้นะครับผม นะตัวนี้คือเปิดฟังได้ครับ สามารถเปิดฟังจากอันนี้ได้นะครับเนาะอันนี้คือส่วนของ track ในส่วนของ เป็นเขาเรียกว่า song นะครับหรือว่าเป็นเพลงในเครื่องนะครับผม ที่นี่ หลักๆที่ใส่คือนี่ครับโทนนี่โทนนี่คือปรับเสียงนะครับโทนปรับเสียง rhythm ปรับจังหวะนี่ครูเที่ยงใส่อยู่จังหวะที่ 79 ก็คือโบเลโรนะครับ โทนก็คือตัวนี้ โซกูเทียงใส่เป็นออร์แกนนะครับกลุ่มออร์แกนจะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ นี่มาเบิ้งได้ครับนี่อ่านเบิ้งได้ นะครับตั้งแต่ 016 เป็นต้นไป กดเลยครับ นะครับเดี๋ยวก็สิลองเรียนให้เบิ้งนะครับเนาะโซโล่กลอง นะครับสมมติเปลี่ยนเสียงต่อไปเสียงอย่างครับเขากลับมาไล่เบิ้งเขาเสียเป็นเสียง แซกโซโฟนจังซี่นะครับเขาก็เลือก 066 ได้ 65หรือเสียเป็นเสียง string นะครับเสียง string ก็จะอยู่048จังซี่ครับอยู่ในกลุ่ม048เนาะก็ กดเข้าไป048นะครับผม เสียงมีให้เลือกหลากหลายนะครับผมสามารถเลือกเล่นได้นะครับเสียงฟลุตเสียงอิหยัง เขาก็มีนะครับเสียง pan flute อย่างเช่น075จังซี่ครับ เสียง string นะอันนี้คือเสียง pan flute นะครับเสียงโหวดนะครับหรือจะเป็นเสียงในกลุ่มของ เครื่องเป่านะครับ056นะครับ เสียงเครื่องเป่าทรัมเป็ตหรือจะเป็นกลุ่มบาสเป็น 067 062 นะครับ 062 ขอโทษครับ scene brass นะครับ อันนี้เป็นในกลุ่มของ scene brass หรือจะเป็น 061 ครับผมเอาไว้ฝึกเล่นได้นะครับ ตัวนี้เอาไว้ฝึกเล่นได้ หรือว่าจะเป็นชาชาชาเขาสิปรับจังหวะเข้ามาหมดนี้ครับศูนย์ชาชาชาสิอยู่077ได้ครับสิอยู่จังหวะที่ 77 นะครับโบลิโลสิอยู่79 นะครับนี่จังหวะที่เขาได้ใส่หลักๆนะครับ อันนี้ใส่ลองชาชาชานะครับ โอเคครับผม นี่คือคีย์บอร์ดราคาถูกนะครับเด้อราคาบ่ถึง 3,000 บาทนะครับ ตัวนี้ 2,900 บาทนะครับ มีปุ่มซัตมีช่องเสียบหูฟังให้นะครับ แล้วจะเป็นช่องต่อกับ sustain ได้นะครับ ตัวนี้จะส่งไปที่ลืมแจ้งนะครับ ตัวนี้ส่งไปที่คุณสิริชัยนะครับ อยู่ที่อุตรดิตถ์นะครับเด้อตัวนี้ส่งไปที่คุณสิริชัย จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผมท่านใดสนใจกับพ่อมีนะครับ รุ่นแบบนี้สิพ่อมีอยู่วันตอนนี้เหลืออยู่วัน3ตัวนะครับ เหลืออยู่ประมาณ 3 ตัวที่เป็นรุ่นราคาประมาณนี้ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาครับ 081 574 7015 นะครับ 081 574 7015 นะครับทักโทรมาเบอร์นี้หรือไลน์เบอร์นี้ได้ครับผม ขอบคุณครับ